คนไทยทั้งชาติกำลังตั้งคำถามว่า ในเมื่อเราชนะในสนามรบแล้ว ทำไมรัฐบาลยังยอมคุกเข่ากอดกระดาษที่ชื่อ MOU สองห้าสี่สาม และ สองห้าสี่สี่ ไว้อย่างเหนียวแน่น คำตอบไม่ได้อยู่ที่มิตรภาพ แต่อยู่ที่ขุมทรัพย์มหาศาล และความขลาดเขลาทางกฎหมายที่ถูกจัดฉากไว้ล่วงหน้าแล้ว เจาะลึก สาม กับดักที่ใช้ฆ่าชัยชนะของทหารไทย หนึ่ง กับดักแผนที่ พิกัดเลือด versus พิกัดปากกา ทหารไทยรบด้วยความแม่นยำระดับเซนติเมตรบนแผนที่ หนึ่ง ต่อ ห้าหมื่น แต่ MOU สองห้าสี่สาม บังคับให้เรากลับไปใช้แผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสน ของฝรั่งเศส วิชาการแน่น ๆ เส้นปากกาเมจิกเพียง หนึ่ง มิลลิเมตรในแผนที่ใบนี้ เมื่อวางลงบนดินจริง มันกินที่ไทยหายไปเป็นกิโลเมตร ความจริงที่จุกอก ข้อตกลงหยุดยิงข้อ สาม และ สี่ สั่งให้เราล้างผลการรบ แล้วกลับไปเริ่มที่จุดที่กัมพูชาได้เปรียบ นี่คือการสั่งให้ทหารไปตายฟรี เพื่อกลับมานั่งเถียงในกระดาษที่เรารู้ว่าแพ้ กับดักพลังงาน MOU สองห้าสี่สี่ และขุมทรัพย์ ยี่สิบ ล้านล้านบาท ทำไมไม่ยอมฉีก MOU บนบก เพราะมันคือสะพานเชื่อมไปสู่พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล โอ ซี เอ ผลประโยชน์นักการเมือง มีการตั้งข้อสังเกตว่า นักการเมืองยอมให้บนบกพร่ามัว เพื่อใช้สถานะพื้นที่ทับซ้อน เป็นข้ออ้างในการแบ่งปันผลประโยชน์ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันใต้ทะเลมูลค่ามหาศาล โดยไม่ต้องสรุปเรื่องเขตแดน ภาษาบ้านๆ ยอมเสียดินบนเขาเพื่อไปเอาเงินในน้ำ โดยที่สัมปทานพลังงานเหล่านั้นอาจตกอยู่ในมือของเครือข่ายธุรกิจพวกพ้อง Warning การยกเลิก MOU ยากที่ใจหรือยากที่กฎหมาย หลายคนถูกหลอกว่ายกเลิกยาก แต่ความจริงคืออะไร ในเชิงกฎหมายทำง่ายมาก MOU ไม่ใช่สนธิสัญญาที่ต้องได้รับสัตยาบันถาวร มันคือบันทึกความเข้าใจ ไทยสามารถประกาศยกเลิกฝ่ายเดียวได้ทันที หากพบว่าอีกฝ่ายละเมิดข้อตกลง หรือส่งผลกระทบต่ออธิปไตย เหมือนที่รัฐบาลในปี สองห้าห้าสอง เคยมีมติครมเห็นชอบให้ยกเลิกมาแล้ว ในเชิงเทคนิค แค่ส่ง Note Verbale หรือหนังสือแจ้งเวียนแจ้งอีกฝ่ายว่า เราขอยุติภาระผูกพันตาม MOU นี้ เพื่อปกป้องเขตแดนตามกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ยึดโยงภูมิศาสตร์จริง สันปันน้ำ ความยากที่แท้จริงคือ มันยากเพราะความขลาดและกลัวเสียของ หนึ่ง กลัวกัมพูชาฟ้องศาลโลก ทั้งที่ศาลโลกจะตัดสินตามหลักยุติธรรมและภูมิศาสตร์จริง แต่รัฐบาลขี้เกียจหาทางสู้ สอง กลัวเสียผลประโยชน์พลังงาน ถ้าเลิก MOU สองห้าสี่สาม เกมบนบกจบ เกมในทะเลที่รอแบ่งเค้กกันอยู่ก็จะสะดุดทันที บทสรุป ชัยชนะที่ถูกทรยศด้วยน้ำหมึก ทหารไทยสู้รบตามเส้นแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น แลกด้วยชีวิตเพื่อความชัดเจนของแผ่นดิน แต่นักการเมืองกอดแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน และ MOU สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ ไว้ เพื่อสร้างความพร่ามัว ให้เป็นช่องว่างในการตักตวงผลประโยชน์ ชนะร้อยครั้งในสนามรบ จะมีความหมายอะไร ในเมื่อแผ่นดินที่เราทวงคืนมา ถูกนักการเมืองนำไปใส่พานถวายคืนให้ฝ่ายที่ร้องขอชีวิต เพียงเพื่อแลกกับตัวเลขในบัญชี ถ้าเรายังไม่กล้าฉีกกระดาษที่เสียเปรียบนี้ทิ้ง เลือดทหารไทยก็คือต้นทุนธุรกิจชาติในสายตาของนักการเมืองเท่านั้น เลือกตั้งครั้งนี้พรรคไหนมีนโยบายดีๆ จัดไปครับ เขียนโดย พีรชาติอินตา Hashtag ฉีก MOU สองห้าสี่สาม Hashtag ฉีก MOU สองห้าสี่สี่ หยุดขายชาติแลกพลังงาน ทหารไทยแลกชีวิต นักการเมืองแลกสมบัติชาติ อธิปไตยเหนือแผนที่ หนึ่งต่อ สองแสน.